ดึกดึกดื่นดื่นใครเขานอนกันค่ะทุกคน
มาครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พาทุกคนมากินผลไม้ดองที่กัมพูชา
พอมีหลายอย่างให้ค่ะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เล็กๆนะคะ
นี่เนี่ยทั้งตู้นี่มีแต่ผลไม้เลยนะ
แล้วดูน้ำพริก
น้ำพริกมีกี่อย่างนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้โหเยอะมากจุ่มเรียบซัว
ยาวถึงนี่ จุ่มเรียบซัว
ปนมัน
แมงโก้ปนมัน
ชี้ชี้ชี้เลย
មួយពីរពាន់
มวยปีเปิ้ล อ่า
มุยปีปรวน เท่าไหร่ สองพันห้าเหรอ
เท่าไหร่นะ สองพันป่ะสองพัน
สองพันโอ้ยพี่พูดไทยได้เหรอ โอ้ยเอามะม่วง มันรวมกันได้ไหมราคาเท่ากันไหม
អត់ចេះទេ
เขาพูดได้นิดหน่อย
อ๋อ ใส่ยาวเลยอะ มะม่วง
เฮ้ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวนะ
มีสับปะรดมะม่วงมะกอกมันแก้ว
เฮ้ยมันแก้ว
มะม่วงอันนี้เปรี้ยวมากชมพู่
ฝรั่งเฮ้ยอันนี้ของดองของดองอยู่ตรงนี้
ฝรั่ง
นี่ครับโอ้ยเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศร้านอันนี้เป็นร้านผลไม้อยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับเป็นรถ
รวมกับตัวนี้ได้ไหม
แบบนี้เลยมิกซ์
มิกซ์
យកមក
โอเคโอเค
បីពាន់
เออ
กูจะให้เคลียร์นะ <laughs> เดี๋ยวออกมาเป็นสองชุด
เท่าไหร่ เท่าไหร่
ปนมันปนมัน
ปนมัน
អឺបីពាន់
อ๋อสามพันเหรออ๋อ สามพัน
โอเค
โอเคเดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับ
จุ่มเรียมซัว
<laughs> เดี๋ยวไปดูไปดูเขาทำหน่อยโอ้นี่นี่ โอ้ โอ้ยอันนี้เป็นผลไม้กับ ไอ้นี่ดาว
นี่ไงมะกอกที่ฉันจะกิน
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ สดๆเลยเราอะไรเพิ่มไหม
มะยมปนมันหนึ่งพันได้ไหมโอเคเอามะยมรวมกันได้ไหมพัน
เธอสั่งไปกี่อย่าง
พันห้านี่อันนี้ พันห้าโอเค
<laughs> อันนี้เราเลือกน้ำจิ้มใช่ไหมดาว
เออ
โอ้
ណែ
อุ้ยน้ำกะปิ กะปิ
นี่นี่นี่
ប្រហុក
ปลาฮกอ๋อปลาฮกปลาฮก อันนี้เท่าไหร่
ยังไม่จ่ายเลย ปลามปลวง
ครับผม อะไรอะไรมาจะเช็คมา
จ่ายแล้วเหรอ
เออ
ไหน
อันนี้ห้าพัน ได้เยอะมาก
เดี๋ยวมาลองชิมดูโอ้โหนี่
รวมน้ำพริกด้วย
อันนี้เป็นร้านผลไม้นะครับเจออยู่ข้างทางนะอยู่ที่เมืองอะไรนะสตึงแตรงอ่า
ทุกคนอันนี้ห้าพันก็ประมาณห้าสิบบาท
ห้าพันก็มัน ห้าสิบแล้วเนี่ย
ใช่
รวมน้ำจิ้มยัง
รวมแล้ว
เฮ้ยทำไมมันได้เยอะจังอ่ะ
ได้เยอะมาก
ทุกคนว่าได้เยอะไหมคอมเมนต์หน่อยมามาลองดูมาลองดู
อันนี้น้ำพริกกะปิ
เออ เอางี้เธออยากชิมน้ำจิ้มไหนเดี๋ยวเราเปิดให้
เอากะปิ
กะปิกะปิอันนี้
ไม่อันนี้ไม่ใช่กะปิ
เอาเหรอ
อันนี้น้ำปลาหวาน
ปลาหวาน ทุกคนคอมเมนต์หน่อย นี่คือเต็มถาดเลยนะเต็มถ้วยเลยนะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเฮ้ยถูกมากเลยนะ
ตูบอกม่วงนะกินมากเลย
เดี๋ยวมาลองจิ้มดู โอ้โหดาวน้ำลายแตก
จวด
ไป
อืม
เป็นยังไง
เฮ้ยแซ่บ เฮ้ยน้ำจิ้มนัวมาก
สวงวะวะ
เฮ้ยทุกคน เข้ากันดีแฮะ
ชะงันไหม
มันมีปลาร้าด้วยนะลุง
เออ ผสมบางครั้งกะปิทั้งปลาร้า
อืมอืม
<laughs>
แซ่บแม่ง
เออชะงันไหม
ชะงันมาก
<laughs>
สิบเลย
สิบเลยเหรอ
อืม
เฮ้ย
ชะงัน ชะงันนะ
<laughs> ชะงันชะงัน
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมาก <laughs> สุดยอด
สุดยอดแซ่บ <laughs>
<laughs>
แซ่บ
เออ นี่ อื้อหือหุ้ยมันมันมันแบบ
ย้อย
มีแบบไอ้นี่เนาะ คล้ายๆเอออะไรนะปลาร้าตอนปลาร้า
ๆอืม
อืม
ลุงอร่อยมากลองไหม อร่อยจริง
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมาตั้งตรงนี้ เราขอลองกินหน่อยเฮ้ย
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
เวลาប៉ុណ្ណា
ซบสบาย
<laughs> อืม เฮ้ย อร่อยมาก ข้าวมันกันนี่ ผมชอบอันนี้
มะกอกกรอบมาก
อันนี้เล็ก มะกอก หอมดีเนาะ
อืม
หอมทั้งปลาร้าแล้วก็กะปิ
อร่อยมากอันนี้อุ้ยชอบรสนี้อ่ะ
อืม
เยอะมากอร่อยสุดๆอร่อยสุดๆแซ่บมาก
<laughs> อ๋อกุลใช่งั้น
อากุน ซบสบายบ๊ายบาย
<laughs>